เฮ้ย อย่าทำเพื่อนกูนะเว้ย
แล้วมึงเสือกอะไรด้วย
ต้าเป็นเพื่อนกูอะทำไมกูจะเสือกไม่ได้ มึงลองเข้ามา กูเอามึงตายแน่ ไป
ห้าบาทอีกแล้วเหรอ กับข้าวอย่างอื่นก็มีนะ ส้มตำลาบยำอะไรต่างๆก็อร่อยทุกอย่างนั่นแหละ
ไม่เอาอะค่ะป้า
อืมอืมอืม อ่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
จ้ะ
อ้าวเปิ้ล ทำไมไม่มานั่งกินข้าวด้วยกันล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันมีกับข้าวแล้ว
แต่ฉันเห็นมีแค่ข้าวเหนียวเองนะ
อ๋อ กับข้าวอ่ะฉันทำไว้หมดแล้ว ลาบ ส้มตำ คอหมูย่าง ฉันอ่ะมีฝีมือในการทำกับข้าว อีกอย่างฉันไม่ชอบกินอาหารนอกบ้านอ่ะ มันดูไม่ค่อยสะอาด แล้วก็ไม่ค่อยถูกปากฉัน ฉันไปก่อนนะ
อะไรวะ ทำไมต้องพูดจาแบบนั้นด้วย ท่านยังกลับไม่อยากนั่งกินข้าวร่วมวงกับพวกเรางั้นแหละ กินเถอะ
ป้าคะ ข้าวเหนียวห้าบาทเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะ
เอาห้าบาทก็พอค่ะ ซื้อเยอะกินไม่หมดค่ะ
เอาไปเถอะป้าแถมให้
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
เอาเงินของเธอไปเถอะป้าไม่มีทอนหรอกเอาป้าป้า
ป้าคะ
เออเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เปิ้ล มากินด้วยกันดิ หันหันกัน
ไม่เอาอ่ะ ฉันลดความอ้วน
แกไม่เห็นอ้วนเลย มากินกับพวกเราดิ กินหลายคนอ่ะถึงจะอร่อย ว่าแต่แกไม่ได้กินข้าวกับพวกเรานานแล้วนะ
ขอบใจนะแก แต่ฉันไม่ค่อยชอบกินอาหารพวกนี้หรอก เดี๋ยวท้องเสีย ฉันไปแล้วนะ
อะไรวะ มีอะไรดี ทำไมไม่มากินข้าวกับพวกเรา
จะไปอยากกินของเขาทำไมล่ะ ป้าคะ เอาคอหมูย่างแซ่บๆจานหนึ่งค่ะ
ได้จ้า
เนี่ยกินสิ
เออนี่ เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เพื่อนของพวกเธอคนเนี้ย มาสั่งข้าวเหนียวเปล่าวันละห้าบาทกินทุกวันเลย เป็นอย่างเงี้ยมาสองสามเดือนแล้ว เวลาป้ามีกับข้าวอะไรเหลือๆป้าแถมให้ แกก็ยิ้มดีใจอยู่นะ แต่เวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆกลับบอกว่าไม่ชอบซะอย่างนั้นแหละ
สองสามเดือนเลยเหรอครับ
นั่นดิ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แม่ไม่ต้องห่วงนะ พักผ่อนเยอะๆ ไอ้เรื่องค่าผ่าตัดน่ะ เดี๋ยวเงินเดือนออกหนูโอนให้แม่ ลำบากอะไรแม่ ไม่ลำบากเลย เนี่ยกำลังกินอยู่แม่ อร่อยมาก แม่กินเยอะๆนะ <laughs> ผ่าตัดแล้วก็หายแม่ ไม่ต้องห่วงนะ
แล้วเราจะเอาอะไรมาต่อ
ช่วยกันไงล่ะ
นี่ค่ะป้า
ส้มตำปูปลาร้าขอบคุณค่ะ
เปิ้ลมานี่ก่อน
อะไรของแกวะ
นั่งก่อน
อะไรวะ
พอดีข้าวเหนียวที่ร้านหมดอ่ะ เราอยากกินข้าวเหนียว เราขอนะ
ไหนเอามากินหน่อยดิ อืมอร่อยมากเลย เราขอนะ อ่ะ นี่แลกกันอันเนี้ยไม่อร่อย
อันนี้ด้วย แลกกัน กินดิ อร่อยนะ กินสิ นี่นี่ส้มตำนี่ก็มี นี่ นั่นแหละ กินเลย
อร่อย
กินส้มตำด้วย กินส้มตำด้วย กินส้มตำด้วย
แกชอบกินอันนี้ไม่ใช่หรอกินเลย
เป็นไง อร่อยไหม
ไม่ได้กินตั้งนานแล้วอ่ะ
มึงจะเลิกกับกูเหรอ จะเลิกอะทำไม ก็มึงนอกใจกูอะกูจะคบกับมึงต่อทำไม
ไม่ยอมเลิกกับมึง
กูจะเลิก
กูไม่ยอมเลิก
ก็กูจะเลิกอะ
กูไม่ยอมเลิก
กล้าทำกูเหรอ
เออมึงเออมึงหยุดกันนะ
เฮ้ย อย่าทำเพื่อนกูนะเว้ย
แล้วมึงเสือกอะไรด้วย
แป้เป็นเพื่อนกูอ่ะทำไมกูจะเสือกไม่ได้ มึงลองเข้ามา กูเอามึงตายแน่ ไป แกเป็นไรบ้างปะเนี่ย
ไม่เป็นไรแก ขอบคุณนะที่มาช่วย
ต้องช่วยอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกัน อ่ะแก
ถ้าไม่ได้มึง กูคงแย่แน่เลย ถ้ากูมี กูจะรีบคืนนะ
อย่าคิดมากแก เป็นเพื่อนกันยังไงก็ต้องช่วยกัน
ขอบใจมาก
อืม